เมื่อเราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา จะมาแปะกาวกันดีกว่า เดี๋ยวเรา ขีดก่อนว่า กาวเราสูงแค่ไหนอากาศครับ กาวประมาณ นี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ แกะนี้ก่อน วัดกัน8เพราะเรา ถ้าเกิดเราไม่วัดเดี๋ยวเราไม่รู้8 8ครับเพื่อนๆแปะกาวขึ้นมา8อันนี้ได้ที่ผมจะใช้สีใกล้เคียงกันเนาะใกล้เคียงกัน ก็จะมี ได้อันนี้ มีหลายราคาครับเพื่อนๆมีแบบเกรด A เกรด โอ้หลายอย่างเลย อันนี้ผมจะ ไม่ค่อยก็ ใช้ได้นะเป็นเชือกด้ายเทียม ก็โอเคอ่ะตัวนี้ แล้วก็เข็ม จะใช้เข็ม2ตัว เดี๋ยวเรา มาดูกัน เดี๋ยวเราทากาวแปะก่อนดีกว่า กาวค่อนข้างกลิ่นแรงครับ นี่เราจะทาอย่างนี้ บางๆให้ติดขอบพอ ผมสั่งซื้อกาวขาวมาแล้วเดี๋ยวจะลองใช้ดูว่า กาวขาวจะไม่มีกลิ่น เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นทำในห้องแอร์ได้สบายเลย กลิ่นไม่มี โอ้ยตรงนี้ไม่ใช่สิ ตรงนี้ไม่มี มีแค่นี้ เพื่อนๆทา ทิ้งไว้เลยประมาณนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดทำไปเรื่อยมันก็จะง่ายครับ แล้วเราก็ ทาขอบพอเราจะเอาตรงนี้ไป วาง มันค่อนข้างจะเยิ้มไปนิดนึง เช็ดออกได้ครับเลอะ เพื่อนทาขอบนะเพื่อนๆฟ้า เลอะเทอะ ก็ วางไว้ปล่อยให้มันหมาดๆครับ นี่เราก็ทา ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ทำไม่ต้องรีบร้อน ขนาดอันนี้ แค่ซองใส่ กล้องสองพานะครับเนี่ย โถถ้าเกิดเป็นกระเป๋าใบใหญ่นี่ ผมว่าทำคลิปนานแน่เลย กระเป๋าแฟชั่นผู้หญิงอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับ ผมดูไว้ละ แต่ยังไม่บอกว่าจะทำเป็นอะไรกระเป๋ายี่ห้ออะไร ผม ขอ สั่งอะไรผมสั่งอะไรเข้ามาละ ปึ๊บได้อย่างนี้แล้วนะครับทากาวสักพักนึงก่อน ปิดกาว นี่เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งครับเพื่อนๆเราให้มันหมาดๆ
อยากขอบคุณที่เธอ คอยเบิ่งแยงกัน อยากขอบคุณที่
ถ้าเกิดมันไม่หมาดมันก็จะไม่ค่อยอยู่ประมาณนี้ครับ
อยากขอบ
เดี๋ยวเราให้มันหมาดก่อน
บอกเคยทิ้งอายเพียงลำพัง ยืนข้างกัน ส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป สุดเส้นทางของชีวิต
เป็นรูปเป็นร่างนะครับพอแปะกาวเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเราเย็บ เสริมความแข็งแกร่ง ตอนนี้ผมรีบร้อนไปหน่อยกาวมันยัง ไม่ดียังหมาดไม่ดี ต้องหมาดกว่านี้ ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง กลับลงบ้าง
สักกี่ครั้ง จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง สู้ขึ้นมาใหม่ การเดินทางของชีวิต ขอบคุณ เธอยังเคียงข้าง
ตอนแรกผมว่าจะทาขอบมันด้วยทาเอาสีทาขอบ สียังไม่มีผมสั่งสีเข้ามาอยู่ แต่อย่างนี้ก็สวยนะครับเพราะว่า มัน เป็นเหมือนว่าอะไรนะ โชว์หนังอะ โชว์ขอบหนังเลย ยังไงครับ โอ้ สวยนะเนี่ย อะไรครับอันนี้ยังไม่เย็บนะ เดี๋ยวรอเย็บก่อนจะสวยกว่านี้อีกครับ แต่ที่จริงมันมีอีกวิธีหนึ่งหนังฝ้าฝามันจะง่ายมาก หนังฝ้าฝาอันเนี้ย เราไปแช่น้ำแล้วมันจะนิ่มแล้วเราเอา กล้องเนี่ยแบบมันนะ แช่ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอากล้องเนี่ย เป็นแบบเลยดันเข้าไปแล้วก็บีบเป็นรูปปุ๊บมันจะเป็นรูปกล้องเลย นั่นแหละ แล้วเราก็ มันจะได้มาเราก็จะไป ตัด ฝาให้ยาวขึ้นมันก็สบายได้เลยโอ้ สวยงามครับสวยงาม ดูครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ของเก่ากับของใหม่ แต่เสียดายผม ไม่มีสีทาขอบจะสวยกว่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราให้มันแห้งก่อนครับเพื่อนเพื่อนเพราะถ้าเกิดมันไม่แห้งมันจะเย็บยาก นี่ มีผมไม่รู้ว่าจะน่าจะใส่ได้อะเพราะว่าเราวัดใกล้เคียงกันมากเลย ใส่ได้นะ ใส่กล้องได้อยู่ ปึ๊บประมาณ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนครับแล้วค่อยเย็บ
ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้น
กาวน่าจะแห้งได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเย็บกันเลยดีกว่าเดี๋ยว ผมจะสอนวิธีการ ล็อกเข็มยังไง ปกติเราเย็บอย่างนี้เวลาเราเย็บอย่างเงี้ยเวลาเราร้อยแค่เนี้ยเวลาเย็บอ่ะ มันจะ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะ หลุด เราก็ทำการเวลาเย็บหนัง เวลาเราเข็มเวลาเราจะไปเย็บหนังเราต้องมีการนี่ครับเพื่อนๆแทงเข้าไปที่ได้แล้วก็ปุ๊บ ก็รูดล็อก ก็ได้แล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆมันก็จะไม่หลุดไปไหนเลยนี่เทคนิควิธีการ แล้วก็อันนี้ผมจะใช้2เข็มนะครับ ผมจะใช้2เข็ม ในการ ผมจะใช้2เข็มในการ เย็บครั้งนี้ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็แทงไปฟับ อุ้ย ได้มันค่อนข้างเล็กครับนี่ แล้วก็จะนี่ฟับ ผมจะกะได้ไว้ยาวหน่อยผมกลัวไม่พอ นี่ครับ นี่เวลาเรา ร้อย ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆฟับ เดี๋ยว เอาอันนี้แทงก่อน
อยากขอบคุณที่เธอ ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณที่เธอ บอกให้
เพราะบางทีเมื่อกี้ผมตอก มันตอกไม่เข้าผมก็เลยเอานี้นำก่อน นี่ครับ ฟ้าบ ได้ละ นี่เดี๋ยวผมจะสอน วิธีการเย็บหนังด้วยมือ ว่าเย็บแบบไหน นี่ผมแทงเข้ามาอย่างนี้นะ ฟ้าบ ผมก็จะ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะล็อกตรงนี้ก่อน เพื่อไม่ให้ ล็อกตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน ครับ นี่นะครับเพื่อนๆได้ค่อนข้างยาวเดี๋ยวผมจะล็อกตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ ให้ดูชัดๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า ผมจะล็อกตรงนี้ไว้ก่อน
จะล้มสักกี่ครั้ง จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง ลุกสู้ขึ้นมาใหม่
รูมันค่อนข้างเล็กครับ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนเดี๋ยวมันไปเกี่ยว ปึ๊บ ผมจะล็อกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ การเย็บ2เข็ม นี่ผมจะเย็บให้ดูครับปกติมันจะมีไม้จับ แต่ผมไม่มีผมใช้ ผมว่ามัน ยุ่งยากนะมีไม้จับอันนี้ผมตอก ไม่ทะลุ ผมเลยต้องใช้ตัวนี้ช่วย เนี่ยผมตอกไม่ทะลุ มันก็เลยลำบากหน่อย นะครับ น่าจะสัก2รอบมั้งตรงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ อีกรอบหนึ่ง ย้ำ เดี๋ยวมันจะ นี่2รอบเลย เดี๋ยวมันจะหลุด นี่ครับแล้วก็ เราจะมาเย็บมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ฟ้าบ
จะล้มสักกี่ครั้ง
นี่เลย ก็อันนี้
จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง ลุกสู้ขึ้นมาใหม่ การเดินทางของชีวิต ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้น ก็พอแล้ว
นี่ครับ ผมจะหาวิธีกลับมาก่อน
อยากขอบคุณที่เธอ
นี่
คอยเบิ่งแนมกัน
ฟ้าบ นี่นะครับ
อยากขอบ
แล้วเราก็มาอย่างนี้เลย
ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณ
เย็บ2เข็มจะอย่างนี้นะครับ นี่
บอกให้ทิ้งอายเพียงลำพัง
ปึ๊บ นี่เราจะได้ตรงนี้ละ
ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
ก็
อยากขอบคุณ
ทิ่ม สองฝั่งปั๊บมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ
ที่ คอยเบิ่งแนมกัน
ใกล้เสร็จแล้วครับ
อยากขอบคุณที่เธอ ยิ้มสู้ในทุกวัน
มันค่อนข้างจะเล็ก
อยากขอบคุณที่เธอ
ทำยากนิดนึง
อายเพียงลำพัง ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
เย็บสลับไปเรื่อยครับเพื่อนเพื่อน
สุดเส้นทางของชีวิต
โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นตาไม่ค่อยดี ดูนะ โอเค โอ้ย ยุงเริ่มมาแล้ว ถ้า มีเวลาเป็นคนที่อยู่บ้านแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้าน
จะล้มสักกี่ครั้ง
มีเวลาอยู่บ้านทั้งวันเฉยๆนะดีเลยครับ
จะเจ็บ
ทำวันนู้นนี้เสร็จมา
สักกี่ครั้ง
นั่งทำกระเป๋าไปเรื่อยๆใกล้เสร็จแล้วครับ
แต่ใจ ยัง ลุกสู้ขึ้นมาใหม่
ทำ
การเดินทางของชีวิตขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้น ก็พอแล้ว อยากขอบคุณที่เธอ คอย
เสร็จแล้ว
กัน อยาก
สวยงามครับ
ที่
ปึ๊บ
ยิ้ม
อีกหน่อย
สู้ใน
ตรงนี้อย่าง
วัน
มันจะได้เป็น
ขอบคุณ
ทางเดียวกันครับ
บอกเคยทิ้ง
นี่ไง
เพียงลำพัง ยืนข้างกัน ส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
นี่
สุดเส้นทางของชีวิต
นี่ครับ มันจะได้ดู สวยงามเก็บสวยฟึบ เห็นไหมครับเพื่อนๆตึงดึงเสร็จเรียบร้อย กับ ซองใส่ อะไรนะกล้องส่องพระ เดี๋ยวเราก็ ทำการเก็บได้
จะล้มสักกี่ครั้ง จะเจ็บสักกี่ครั้ง
เอาไว้แถวนี้ก็ได้ครับด้านใน
แต่ใจ
นี่อยู่ด้านในแล้ว
ยัง
มัดเลยดีกว่าครับเดี๋ยวใช้ไฟแช็กลน
ใหม่
ให้ไม่เสียเวลา
ชีวิต ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้น ก็พอแล้ว
สองอันเลย
อยากขอบคุณที่เธอ คอยเบิ่งแนงกัน อยากขอบคุณที่เธอ ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณที่เธอ บอกเคยทิ้งอ้ายเพียงลำพัง ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
มัน ค่อนข้างจะเก็บยากนิดหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ได้ละ
อยากขอบคุณที่เธอ
ชนิดตัด
คอยเบิ่งแนมกัน อยากขอบคุณที่เธอ
ฟ้า
ยิ้มสู้ในทุกวัน
เรียบร้อย ขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บนึงครับ
อยากขอบคุณที่เธอ บอกเคยทิ้งอ้ายเพียงลำพัง ยืนข้างกัน
ฟ้าเสร็จแล
ส่ง้แรงใจให้ก้าวต่อไป
ว อุ้ย ต้นเก็บให้เรียบร้อยครับ ฟึ้ง
สุดเส้นทางของชีวิต
เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเรียบร้อย ไงครับเพื่อนๆสวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ แป๊บ ฟึบ งานแฮนด์เมดเย็บด้วยมือ ผมจะโลให้ช้าๆ
จะล้มสักกี่ครั้ง
เป็นไงครับ เพื่อนๆบางคนถ้าเกิดทำอาจจะสวยกว่าผมก็ได้ อันนี้ผม โอ้ถ้าเกิดผมสั่งสีทาขอบหนังมาอยู่ถ้าเกิดมีสีทาขอบด้วยเนี่ยจะสวยงามมากเลยครับมันเก็บ ครับเป็นสีเบจนะครับสีคล้ายๆกับสีหนังเลย เก็บจะสวยงามมากอันนี้ก็สวยอีกแบบนึงเพราะว่าโชว์ขอบหนัง ว่าเรา ใช้หนังแท้นะอะไรเนี่ย เปรียบเทียบกับ ของเก่าเลยครับ ตึ้ง เป็นไงครับเพื่อนๆของเก่าของใหม่
อยากขอบคุณที่เธอ บอกเคยทิ้งอายเพียงลำพัง
โอ้ย อันนี้ยับยุยีละ น่าจะใช้มานานเป็น หลาย สิบปีแล้วนี่ครับนี่เลย คู่กันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำทริค การเย็บ แบบ เข็ม2อัน เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนครับปึ๊บ กับการใช้ซ่อมต่อ ร้อยได้เพื่อนๆน่าจะรู้นะเพราะบอกไปแล้วนะครับเวลาล็อกได้ต่อเข้ามาปกติ ปึ๊บ นี่แล้วก็นี่ล็อกได้ปั๊บ นี่ผมเตรียมหนังไว้ละ เดี๋ยวเราต้อง มีอันนี้นะครับเพื่อนๆหรือก็ไม่ก็เป็นวงเวียนที่มันสามารถจับปากกาบอลได้ เขียนหนังแต่ผมใช้นี้จะได้ ฟืบเห็นชัดๆเดี๋ยวเราก็จะมีเขียงด้วยนะครับเขียงยาง ถ้าเกิดเพื่อนๆไหนสนใจเรื่องอุปกรณ์เลยเนี่ยถามผมได้ว่าจะต้องซื้ออะไรยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะได้ บอก ชี้จุดให้นะครับว่าตรงไหนนี่ครับเพื่อนๆเราก็จะต่อก่อนตามเส้นนี้เลย ค่อนข้างจะ อันนี้นิดหนึ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่า ขึ้นสนิมอ่ะ ผมใช้อันนี้ดีกว่า อีกอันหนึ่งนี่อันนี้ เอาใหม่ อันนี้นะครับ อันนี้จะโอเคกว่า เพื่อนๆต่อตามเส้นไปเรื่อยครับ
สุดเส้นทางของ
ผมจะไม่ตอกหมดนะครับ ตอกประมาณให้รู้ว่าเย็บแบบไหน เราแค่นี้ก็พอ ส้อมตอกมันจะมี2แบบครับอันนี้แบบส้อมตอกแบบเฉียง กว้างตรงนี้น่าจะเป็น 2.7 ประมาณ 2.7 ถึง 3 อะครับ เล็กๆแล้วแต่บางคน เพื่อนๆบางคนอยากใช้ กว้าง 5 มิล ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยอันนี้เขาจะเรียกว่าส้อมตอกเฉียง เพื่อนๆดูปลายมันอันนี้คือ ส้อมตอกหัวไดมอนด์จะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นรูแบบนี้อันนี้หัวไดมอนด์อันนี้ส้อมตอกเฉียงมันจะไม่เหมือนกัน นี่เดี๋ยวผมจะเย็บ ให้เพื่อนๆดูเวลาเย็บ2เข็ม นี่ครับปึ๊บ แล้วก็กะ ได้ให้เท่ากัน แล้วเราก็ปกติมันจะมีที่จับหนังนี่แหละแต่ว่า ผมไม่เอาดีกว่ามันเกะกะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มาแทงมาด้านนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้ มันจะออก เป็น2ด้าน อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเป็น2ด้าน ก็สลับไปเรื่อยๆ ปึ๊บอย่างเงี้ยครับปึ๊บนี่ ทำไปเรื่อยครับ มันก็จะสวย2ด้านเลย ไปเรื่อยครับ ประมาณนี้เนาะนี่ครับเห็นไหมครับมันจะสวยๆสองด้านเลย การเย็บ เข็ม2อัน2เล่ม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ คลิปทำซองใส่กล้องส่องพระก็ จบแค่นี้ครับเดี๋ยว เราจะมาขึ้น กระเป๋าเลดมูนกันต่อดีกว่าเย็บกระเป๋าเลดมูนต่อเพราะว่าค้างช่วงทำ pattern เรียบร้อยแล้ว pattern ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตัดหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้เรามาประกอบกระเป๋าเลดมูนใบนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ ได้สีนี้ให้มันเข้ากัน สีเบจ จะสวยเหมือนตัวนี้เลย อันนี้ตัวแรกที่ผมทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช้ได้สีดำ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากขอบคุณที่เธอ บอกเคยทิ้งอ้ายเพียงลำพัง ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป อยากขอบคุณที่เธอ คอยเบิ่งแนมกัน